สวัสดีครับ วันนี้โค้ชมารับรองเท้าที่ร้านอาลิสาขาเวสเกต ที่ออกมาเดือนที่แล้ว เป็นสีม่วงที่โค้ชเล็งไว้ แต่สีใหม่ล่าสุดครับ สีขาวแดงเป็นพื้น พื้นแดงเป็นพื้นโครเมียม เนี่ย อาจจะไว้หลอกตาคู่ต่อสู้ยกขาหรืออะไรเงี้ยอาจจะเข้าตาแล้วแบบเราอาจจะบอลเอาไปยิงง่ายๆหรือ <laughs> ที่ดีคือน้ำหนักเบา ยืดหยุ่น นิ่ม ซึ่งเป็นเป็นเทมโปเป็นรุ่นที่โค้ชใส่มาตลอดอยู่แล้ว รุ่นท็อปราคา แปดพันสามร้อย บาท นี่ วันนี้โค้ชเอาไปสองคู่เลย ขอบคุณอาลีนะครับ ที่ให้รองเท้าสองคู่กับโค้ชหาซื้อได้ที่ช็อปอาลีทุกสาขา หรือในเว็บไซต์อาลีเกียร์สินค้าไม่ใช่มีเฉพาะรองเท้านะครับ มีทุกอย่างเลยโอเคแล้วเจอกันสีใหม่ ไม่รู้จะเป็นสีอะไร โอเคครับ